และคลิปนี้สนับสนุนโดย Yada Game Center หากทุกท่านกำลังคิดจะเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเด้ง แพ็คคูณสองในเกม หรือแม้แต่กระทั่ง Battle Pass ไม่ว่าจะเป็นแพ็คไหนก็สามารถเติมกับ Yada Game Center ได้ มีทั้งแบบใช้ ยู ไอ ดี และแบบ ไอ ดี Pass และนอกจาก อาร์ โอ เอ็ม ซี แล้วเขายังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักเข้าไปสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook หรือว่าแอดไลน์แอด Yada Game Center ได้เช่นกัน หากทักเข้าไปแล้วอย่าลืมบอกเขาว่ามาจากช่อง INTSAMA ด้วยนะครับผมเขาจะได้จ้างกันต่อนะ ถูกสะดวกปลอดภัยไร้ refund แนะนำที่นี่เลย Yada Game Center เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพามาดูยอนฮี C ศูนย์ ไต่ชั้น สองร้อย กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่การอัพ skill เนี่ยจะเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของนิดนึงนะครับคีไม่ร้อยนะครับคีครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าเล่นยังไงนะครับโอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ผม INTSAMA อีกแล้วเนาะก็วันนี้อยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู stat ตัวละครที่ผมใช้ผ่านชั้น สองร้อยละกันนะครับแต่คนเล่นเนี่ยจะเป็นอีกคนนึงนะครับเออแต่จะเป็น ไอ ดี ผมนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูของแล้วกันนะครับบอกได้เลยว่าเรียกว่า
จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
การลงชั้นสองร้อย เนี่ยจะอยู่ในระดับที่เรียกว่า อาร์ เอ็น จี พอสมควรนะครับอืมซึ่งทีมที่ใช้ผ่านเนี่ยนะครับจะเป็นทีมในส่วนของทีมเวทนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทีมก่อนนะครับเออพาไปดูทีมแล้วก็ stat เลยนะครับนี่ก็คือเล่นเสร็จปุ๊บยังไม่ได้ผ่านเพิ่มนะครับทีมที่ใช้ผ่านก็จะเป็นการยืนแบบนี้เนาะก็คือใช้อ่าลีน่ายูอิยอนฮีนะครับแล้วก็เบลิก้าเมลคีเนาะสัตว์เลี้ยงก็เป็นโน้ตนะครับหรือใครใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับโคอาหรืออะไรก็ได้ที่มันสามารถ buff เวทได้นั่นเองเนาะอ่ะทีนี้นะครับอ่าตัวละครที่หลักๆที่เป็น damage เนี่ยบอกเลยว่า C แทบไม่มีเลยนะครับยอนฮีก็ C ศูนย์ เมลคีแค่ C สอง เบลิก้า C ศูนย์ นะครับมีแค่ลีน่าเท่านั้นที่ ซี หก นะครับแล้วซึ่ง C หก ของมันเนี่ยบอกเลยว่าก็มีผลนะแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นบอกไว้ก่อนเพราะว่าแทบจะไม่กดเลยนะฮะถ้าดูในคลิปก็คือแทบจะแทบที่จะไม่กดเลยนะครับถามว่า ซี หก ทำอะไรได้ ซี หก เนี่ยจะทำการลดป้องกันของเป้าหมายเนี่ยไปถึงแถวหลังนั่นเองนะครับจากปกติที่มันจะลดแถวหน้าใช่ไหมอ่านั่นแหละครับอันนี้คือที่ผมบอกว่ามีประโยชน์มากๆซึ่งเอาจริงๆแทบไม่ได้กดเลยนะครับเราเอามาหลักๆเอามาแบบให้น้องยืนให้น้องฮิวได้อะไรเงี้ยนะครับเนาะในส่วนของของเนาะตรงนี้ก็ใส่เป็นเซตบล็อกกับ เอช พี ซะส่วนใหญ่เลยนะครับนี่เห็นไหมจะมีอัตราบล็อกนะครับจะมีอัตราบล็อกสองชิ้นหลังเนาะแล้วก็ด้านหน้าจะเป็น เอช พี เอช พี นะครับซึ่งเซตที่ใช้ก็เป็นเซตอัตราบล็อกนั่นเองเนาะอ่ะนี่แหวนก็ใส่ไปเฉยๆนะครับเมื่อ เอช พี เอ้ยเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ย เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับก็ใส่แหวนขาวธรรมดานะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของน้องยูอินั่นเองนะครับซึ่งน้องยูอิเนี่ยเอามาเพื่อที่จะกันอ่าโดนไฟของอ่าพายหรือฝ้ายนะครับเนาะ skill เนี่ยก็อัพเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เอาจริงๆพออัพ skill มาแล้วเนี่ยยูอิก็คือฮิวได้ดีขึ้นยืนได้ดีขึ้นเลยนั่นเองนะครับซึ่งซึ่งเซตที่ใช้เนี่ยรับรองว่าเป็นในส่วนของเซตอัศวินศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเพิ่ม เอช พี นั่นเองนะครับเนาะอ่ะนี่ก็มีใส่ เอช พี Flat ด้วยนะทำไมผมใส่ เอช พี Flat วะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ อันนี้ เอช พี เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็หาก เอช พี ของตนเองน้อยกว่า ห้าสิบ จะฟื้นฟู หกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของผู้ไล่ทำงานหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะครับ เครื่องประดับทำงานก่อน ก็ตามนี้เลยนะครับ เออ เป็นแหวนฮิวนิดนึงนะครับ ครั้งเดียว อ่ะ ทีนี้นะครับจะเป็นตัว sup อีกสองตัวนะครับ ที่ให้ดูของเนาะ ก็คือจะเป็นในส่วนของเบลิก้า แต่จริงนะ เบลิก้าเนี่ยเรียกว่าไม่เชิง sup แหละ ถ้าเกิดว่าทำของให้เขาได้เนี่ย เขาจะก็จะเป็น damage ช่วยในส่วนของยอนฮีอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งเซตที่ผมใส่ก็จะเป็นเซต cri แน่นอนนะครับ เซตนักฆ่าเนาะ อัตรา critical สามสิบในส่วนป้องกัน สิบห้า นั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็ใส่เป็น critical สองอันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโจมตีนั่นเองเนาะ อืม แต่เห็นว่า cri dam น้อยมากนะครับ skill ก็ไม่ได้อัพนั่นเองเนาะ อ่ะ แล้วก็แหวนนี่เป็นแหวนห้าดาวอันนี้นะครับ เพิ่มจุดอ่อนแล้วก็ปริมาณความเสียหายเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของเมลคลี เมลคลีเนี่ยผมเล่นเซตบล็อกนั่นเองนะครับ อืม เล่นเซตบล็อกไปเลยเนาะของผมนะ เออ แล้วก็ skill ก็ไม่ได้อัพนะครับ อัพแค่อันนี้ที่เพิ่มโอกาส อ่า stun นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก อ่า เท่าไหร่นะ สี่สิบป่ะ สี่สิบห้า สี่สิบ ประมาณนั้น ไม่แน่ใจจำไม่ได้เนาะ อืม แต่ที่จริง skill อื่นก็ควรอัพนะครับ เช่น skill นี้นะครับ เออ ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น หรือว่าจะเป็นในส่วนของ passive ที่ ถ้าไอการโจมตีเนี่ยจะถูกจำกัดนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ยืนได้มากขึ้นเนาะ แต่ผมไม่ได้อัพไม่มีหินนะครับ ก็เลยเอามาลงในส่วนของอัตราบล็อกหมดเลยเนาะ อืม มีห้อยโจมตีไว้อันหนึ่งด้วยนะครับ ให้ อ่า ในส่วนของโควิดเนี่ยติดแรงๆนะครับ อืม แล้วก็แหวนก็เป็นแหวนป้องกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับจะเป็น damage หลักของเราก็จะเป็นในส่วนของยอนฮีนั่นเองนะครับ ยอนฮีผมเนี่ย C ศูนย์ นะครับ ก็ เอ ที เค แค่ สามพันสามร้อย อัตราคีหกเจ็ด คี dam สองหนึ่งหก นะครับ จุดอ่อน ยี่สิบแปด นะ แต่ skill เนี่ยอัพเต็มหมดแล้วนั่นเองนะครับเนาะ เซตที่ใช้ก็เป็นเซต critical นั่นเองนะครับ มีจุดอ่อนกับ ความเสียหายคีนะครับ อ่า อันนี้พลังโจมตี พลังโจมตีนะครับ ที่จริงถ้าเกิดผมเปลี่ยนอันเนี้ยเป็นคี dam เนี่ยก็อาจจะมีภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็แหวนที่ใช้เป็นแหวนตายเกิดนั่นเองนะครับนะ อืม ประมาณนี้นะครับในส่วนของของผมมองว่าทุกคนน่าจะทำตามได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคลิปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค อ่ะ เอาจริงนะครับ อ่า ในส่วนของคลิปเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็น stream เมื่อคืนเนาะ ถ้า ยังไงใครอยากดูละเอียดอยากนั่งแกะลองไปย้อนดูได้นะครับ อันนี้ผมดูจากการแชร์ Discord มาอีกทีเนาะ อืม เพราะว่าผมเล่นจนหัวร้อนแล้ว ผมก็เลยให้อีกคนในกิลด์เขาเล่นดูนะฮะ เปิดมานะครับ ถ้าสังเกตนะครับ จะใช้เป็นเมลคีเลยเนาะ นี่จะติดโควิดเมลคีเลยนะครับ ก็รูปแบบการเล่นเนี่ยอาจจะต่างกันไป บางคนเปิดด้วย stun บางคนเปิดด้วยยอนฮีนะครับ แต่นี่ก็คือพยายามที่จะเร่ง damage ให้ในส่วนของอลิสเขาเนี่ยกด heal มานั่นเองนะครับ เราจะได้ไม่โดน damage อะไรเลยเนาะ แล้วถ้าเกิดเราปิด damage ได้ก็จะเหลือแค่สองตัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจูลี่กับ ในส่วนของโรซี่นะครับ ที่ตีเราได้นิดหน่อยนะครับ อาจจะเสียเลือดบ้าง แต่เราสามารถแบบเก็บ heal ไว้ได้อะไรประมาณนี้ นะครับ แต่นี้ก็คือทำ damage ได้ไม่เยอะมากนะก็เลยไม่โดนนะฮะ อ่ะ นี่ซ้ำไปอีกทีนะฮะทีนี้ติดหลับเลยนะฮะแล้วเหลือแค่พายกับจูลินะครับก็เรียบร้อยโดนโดด ให้โดนพุ่งนะฮะเออ ถ้าเขาพุ่งโดนแถวหน้าเนี่ยจะไม่เป็นไรนะครับอืมจะไม่เป็นไรมากแต่ถ้าโดนแถวหลังเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย บางทีเลือดมันหายเยอะเนาะ นี่เหลือเวลาก็ฮิวไปครับ พยายามยื้อให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะยื้อได้นะครับ อืม ตัวน่ารำคาญจริงๆผมมองว่าเป็นลูดี้มากกว่านะครับแต่เอาจริงๆพอเข้าไปเล่นเนี่ย เอ่อแทบจะไม่โดนลูดี้ทำอะไรเลย นะครับอืม น้อยน้อยครั้งนะครับหลักๆก็เป็นพายนี่แหละ เก็บ skill ไว้นะฮะ นี่ปุ๊บเปิดด้วยนะครับนี่ทุกครั้งที่ขึ้นไปนะครับจะเปิดด้วยโควิดแล้วก็ตามด้วย stun นั่นเองนะครับเนาะก็อันนี้มีช่องแชทบอกมานะถ้าเกิดบางทีเปิดด้วย stun เนี่ยแล้วตัวอื่น โดนหมดเลยนะครับเหลือพายอย่างเงี้ยพายเขาจะโดดเนาะแล้วก็ อ่าแทนที่แบบว่าจะโดนในส่วนของอลิสฮิลเนี่ยจะกลายเป็นเราโดน damage แทนนะครับแล้วมันแรงมากเลยนะอืม ก็เลยเปิดด้วยโควิดไปก่อนนะครับนี่ มากน้อยก็อยู่ที่ damage ของแต่ละคนแล้วนะอันนี้ โดนล้าง debuff นะฮะ นะทีนี้ stun ไปนะครับ เปี้ยเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่สวยนะเอาจริงเนี่ยเห็นไหมพายเขาก็จะโดดทันทีเลย แล้วโดดแถวหลังด้วยนะครับเจ็บ เอายอนฮีไปแต่ดีตรงที่ว่าเรามีฮิวสองตัวเนาะก็ช่วยกันฮิวนะครับ แต่บางจังหวะถ้าโยน damage ได้ที่แบบเลือดไม่ได้ปิ่มมากอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องฮิวก็ได้นะครับ แต่นี่คือเล่น safe เลย โดน stun ไปนะฮะ ตูม นี่เห็นไหม ก็ถ้าเกิดว่า สามารถที่จะปิดได้หรือของใครแรงกว่านี้หรือมียอน ซี สอง อะไรเงี้ยผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับอืม ผมมัน ซี ศูนย์ ไงแล้วแบบมันตีแค่ตัวเดียวเนาะแต่ถ้าเกิด ซี สอง เนี่ยเขาจะตีแบบสองเป้าเนาะ ดับศูนย์มาครับ นี่มีฮิวพอดีเลยนะครับเห็นไหม ก็จะเป็นการขึ้นไปแบบเลือดเต็มๆเลยนะฮะอันนี้ เขาชุบมาครับ นี่สามเป้าพอดียอนฮีชีดครับ นี่โควิดแล้วก็สตันนะฮะ บอกเลยว่า อาร์ เอ็น จี พอสมควรนะตอนที่ผมเล่นนี่เห็นไหมอันนี้ทำ damage ได้ระดับหนึ่งเขาก็ฮิวนะครับเราก็ไม่โดน skill เปิดต่อด้วย stun นะครับปื้ยอ่ะ อันนี้ติดแค่สามตัวนะครับ อืมซึ่งถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโรซี่ติด dead หลายตัวเนี่ยอันเนี้ยลำบากเลยแต่อันนี้ดีที่เขาติดแค่เมลคีเนาะอืมแล้ว stun ตัวที่เป็น damage หลักๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูดี้ที่สามารถล้าง debuff เราได้เนาะถ้าเกิดไม่ติดนะแล้วก็สามารถที่จะแบบทำให้เราหมดสติได้นั่นเองนะครับนะ ก็พยายามยัด damage เลยครับจังหวะนี้เนาะ <coughs> ทีนี้เหลือแต่โรซี่นะครับเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาใช้ skill ไปแล้วเนาะ เราก็เลยมี turn ในการเล่นอยู่นะครับ นี่ครับอ่ะอันนี้เขาตื่นเขาก็กด heal ปกติเลยนะครับถ้าเกิดว่าอ่าเลือดของทีมเขาเนี่ยเลือดลดประมาณหนึ่งเขาก็จะ heal นะครับอ่ะแล้วก็ช็อตนี้นะครับถามว่าทำไมไม่ยัด damage นะมากด heal เนาะเพราะว่า เอ่อถ้าเกิดติดดับศูนย์แล้วตายขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะลำบากนะฮะเออ นี่คือสาเหตุที่เขากด heal ก่อนนะครับ ก็คือพยายามยื้อ นะครับยื้อยื้อให้แบบ ตายโดยไม่ติดดับศูนย์นั่นแหละ แต่ก็ติดนะ รอ turn เอา นี่ยัด damage เอาฮะปึ้ม ก็ยังฮิวต่ออีกทีนึงนะฮะเอาชัวร์เอาแบบยืนโดยที่แบบดับศูนย์หมดแล้วค่อยตุยเดี๋ยวชุบได้อะไรประมาณนี้ นะครับ อันนี้ลุ้นเลยครับอันนี้ลุ้นอย่างเดียวเลยครับว่าจะโดน skill อะไรโอเคโดนชุบนะครับ ตะเกียริสเขาตายเนาะซึ่งถ้าเกิดมีตัวตัวละครเขาตุยเนี่ยนะครับโรซี่จะชุบทันทีนะครับ stun ต่อเลยนะครับอันเนี้ยเรียกว่าเป็นช็อตที่สวยมากนะฮะ stun อย่างนี้นะฮะดูดิ stun ไปห้าตัวนะฮะ อืม ก็ถือว่า อาร์ เอ็น จี แหละพอสมควรเลยนะครับ ข้อดีของการมีเบลิก้าก็คือเรา skill ได้แบบบ่อยขึ้นนะครับเล่นได้เยอะขึ้น อันนี้ค่อยชุบนะเดี๋ยวรอค่อยชุบแป๊บหนึ่ง ยัด damage ไว้ก่อนนะครับ อ่า ไม่ได้กด skill ด้วยนะฮะตะกี้ลกน่าจะลก ประมาณนี้ฮะ คร่าวๆเลย เห็นไหมจะเห็นว่า skill บนของลีน่าเนี่ยแทบไม่ได้กดเลยนะครับอืม เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนถ้าเกิดใครจะเล่นแบบนี้เนาะ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลย ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของชั้นสองร้อยนะครับผมว่าทีมเนี้ยทุกคนน่าจะเล่นกันได้แล้วก็เล่นน่าจะง่ายด้วยถ้าเกิดลองแกะลำดับ skill ดีๆหาจังหวะหา timing ดีๆซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเล่นชั้นสองร้อยเนี่ยยังไงก็ อาร์ เอ็น จี แน่นอนนะครับ ไม่มีทางที่จะไม่ อาร์ เอ็น จี นะครับเพราะว่าไม่ว่าเอ้ยเปิดมาปุ๊บแม่งทรงดีแล้วแต่แบบดันติดเดทอย่างเงี้ยแล้วแบบไปติด ยู อี เอ้ยติดตัวสำคัญหลักๆเนี่ยนะครับแล้วเราปิด damage ไม่ได้รับรองตุยแน่นอนนะครับเนาะอืม ก็จะเห็นว่า ซี ซี เนี่ยไม่โดนนะแทบไม่โดนเลยเนาะแต่มีแต่เราที่ต้อง ที่จะไป ซี ซี เขาให้ได้นั่นเองนะครับเนาะ ซึ่งก็ไม่มีวิธีไหนเหมือนกันที่เราจะทำโดน ซี ซี ร้อยเพราะยังไงมันก็หักล้างกับ อ่า เขาเรียกว่าไงนะค่าอะไรนะ อ่าค่าต้านทานนะครับเออยังไงมันก็หักล้างกันอยู่แล้วเนาะซึ่งไม่มีทางเลยครับที่จะ stun ร้อยนะครับเพราะว่าตาแรกเมื่อวานที่ผมเล่นเมลคีก็เปิดไปแล้ว stun เลย สี่ห้า ตัวนะครับแต่ก็พลาดเหมือนกันเนาะอืมประมาณนี้นะครับสำหรับชั้นสองร้อยทีนี้ใครมีข้อมูลสอบถามอยากถามการปั้นตัวละครตัวไหนปั้นยังไงดีนะครับสามารถคอมเมนต์ตั้งไว้ได้นะครับผมเห็นเดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์ให้นะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ